สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะก็จะมาพูดกัน ถึงหัวข้อว่าเราจะสอนลูกยังไงนะสำหรับคนที่มีลูกเล็กหรือว่าพยายามจะหาวิธีการว่าเราจะสอนลูกเล็กๆยังไงให้เช่นให้เขาสวัสดีให้เขาบอกเราว่าเขาต้องการอะไรด้วยภาษากายนะครับหรือว่าอยากจะสอนภาษาอังกฤษพูดลูกภาษาอังกฤษให้ลูกทำตามคำสั่งพวกนี้คือผมเนี่ยก็จะสอนลูกมาตั้งแต่ลูกเล็กๆประมาณแบบเริ่มรู้เรื่องขึ้นมานิดนึงเริ่ม จำฟังเห็นชัดก็คือ 4-5 เดือนอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มฝึกละว่าทำยังไงเช่นสวัสดีอ่ะเขาไม่ไหนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะโอเคโอเคทีนี้ เราก็ใช้ขนมนะครับหรือว่าเป็นรางวัลเนี่ยเป็นการบอกเขาว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องมันดี เช่นบอกว่าเก่ง เขาก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันน่าชื่นชมแล้วก็จะได้รางวัลโอเคเช่นโฮมี่ไหนไหนป้าลองถามเนี่ย where is your mouth โฮมี่ขานี่มัมมัม where is your mouth where is your mouth คะ where is your mouth โอเคปากได้รางวัลไปเลย thank you ป๊ายัง thank you ป๊ายัง thank you โอเค อันนี้ครับก็จะบอกเขาว่าถ้าเขาทำ เขาชี้ถูกหรือเขาขอบคุณเนี่ยเขาก็จะได้รับรางวัลเนาะ ได้ของ โอเค โอ้เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า เยอะไปไหม ไหน who is homie raise your hands raise your hands โอเคตอนนี้โฮมี่1 ขวบ 2 เดือนนะครับก็จะพยายามสอนแล้วก็ป้อน ทุกอย่างทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษให้เขา Raise your hair ไหน raise your hair oh that's your hair and โฮมี่มาหาป้าเร็วมาวิมัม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  มัมมัมไปละเดินไปหาแมวละ มาหาป้าเร็ว ป้าถามหน่อย Can you clap your hands โอเค clap your hands ก็คือตบมือนะครับ Where is your eyes นะ show me your eyes where is your eyes ไหน where is your eyes where is your eyes ครับลูก where is your eyes บอกก่อน eyes eye อยู่ไหน eye that is nose it's not eyes okay แค่นี้ครับ พอเขาไม่ทำเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องได้ของอ่ะมาหม่ำจ้าไหม โอเคจ้าแล้วก็จะได้รางวัล เนาะรางวัล ได้รางวัลเป็นหนึ่งอัน Oh, it's too much. You have to put it back one. Oh, it's okay. Okay. เดี๋ยวทูจ้ายังไงทูจ้าทูจ้าภาษาจีน แล้วเรากราบยังไงกราบเรากราบยังไง เรากราบกราบพระยังไงกราบพระกราบก่อนไหนไหนกราบป๊าป๊าก่อนเดี๋ยวป๊าให้กราบก่อนกราบก่อน นั่งลงก่อนนั่ง sit down ก่อน sit down โอเค and กราบยังไงกราบกราบเข่งเข่งยังไงเข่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 งภาษาจีนแปลว่านอนภาษาจีนแต้จิ๋วไหนเข่งเข่งเข่งก่อนเข่ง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 ก่อนเข่ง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 คือนอนเนาะภาษาจีนเนาะ เนี่ยครับเราก็ต้องพยายาม ใส่เข้าไปให้เขารู้คือเด็กเนี่ยจะเรียนรู้เร็วมากเลยในแต่ละภาษา นะครับเขาสามารถโตขึ้นมาแล้วพูดได้3ภาษาเลย โดยที่ได้ขอดูพุงป้าขอดูพุง ขอดูพุงไหนโชว์พุง โอ้นี่พุงใช่ไหมโอเคเอาขนม โอเคครับนี่ก็เป็น คลิปนะเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันลองไปฝึกดูสำหรับคนที่มีลูกเล็กๆนะครับพยายามสอนตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เขา คิดว่าเขาเริ่มฟังเราออกแล้วก็ เด็กเนี่ยจะเรียนรู้พฤติกรรมเรียนแบบพฤติกรรมก่อนนะครับก็อยากจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้ดูกันหวังว่าคงจะชอบนะครับขอบคุณครับ